สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยสปอร์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูหน่อข่า เอาอันนี้ซุปมันจั่งหวาน ไม่มีดอกขาวๆ เลย กดซับสไครบ์หน่อยเด้อ โทรทำไมวะ โทรศัพท์เรา ถ่ายอยู่ ครับ ขอเลย
เอานกมาค่ะ เอามัน เอานกมัน โอ้ย แมงตอมตาย โคตรหลาย
ตอมจนไห้เลย ตอมตามันจนไห้ <laughs> อันนี้ สีเข้า สีเข้า หงายเตอลงแล้วบัดนี้
ตอมตาบ่
อ๋อ
หน้าซักขมม
อ๋อ
ไห้
แมงขี้นางตอมตา หรือแมงหวี่
หันมาเร็ว หันมาพี่ หันมาเร็ว สีหูสีตา หันมานี่ น้ำหนึ่ง
วะ ห้องดู ห้องไหนนะ
กำหน่อข่าเด้อ เป็นพรีเซนเตอร์ จับหน่อข่า หน่อข่ายั่วๆ จ้า อีนางก็ว่าได้ไหม อาจ๊ะ อาจ๊ะ เอิ้นว่าดู เปาะ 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 จ๊ะเอ
โอ้ย แม่
อาจ๊ะ
อะไร
ยุงกัดตา
ไปให้เจ้าบ่อย ผ้าพันไปกู้
หน่อข่า
เอาเรียกเอา
นี่หน่อข่าบ้านผม เอายัง
เสื้อผ้า ก็เอาลงมาซักกระถูเสื้อเหลือง เสื้อแดง เสื้อหยัง เสื้อของพ่อ
มีทั้งหน่อข่า ทั้งผักติ้ว
โอ้ย เหม็นเหนียวเลย แค่นี้ก็เอา
เอารุ่นนี้ไปซุปมันจึงแซ่บ
โลครึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องน้องใหม่นะครับ หนุ่ยซุปเปอร์นะครับ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรพูดครับ